สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาล เสด็จพระราชสมภพที่เมืองนนทบุรี เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 ทรงเป็นบุตรคนที่3ในพระชนกชื่อชู และพระชนนีชื่อคำ ทรงมีพระคินีและพระเชษฐาร่วมพระอุทร2คนซึ่งถึงแก่กรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย และมีพระอนุชาคนเดียวคือ คุณถมยา ซึ่งมีอายุน้อยกว่าพระองค์2 ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเรียนหนังสือเมื่อเริ่มแรกกับพระชนนีคำ ต่อมาทรงเข้าเรียนในโรงเรียนสำหรับเด็กหญิงที่ก่อตั้งขึ้นที่วัดอนงคาราม โรงเรียนสตรีวิทยา และภายหลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราช ทรงทำงานต่อที่โรงพยาบาลศิริราชตามข้อผูกพันของการเป็นนักเรียนหลวง ในปีพุทธศักราช 2460 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับทุนให้ไปเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกา สมเด็จพระบรมราชชนกทรงมีลาพระราชหัตถ์กราบบังคมทูล สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า พระราชมารดา ขอพระราชทานพระราชานุญาตมั่น และต่อมาทรงจัดพิธีอภิเษกสมรสในวันศุกร์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2463 ที่วังสระปทุม หลังพิธีอภิเษกสมรส ทั้งสองพระองค์เสด็จไปประทับที่สหรัฐอเมริกา สมเด็จพระบรมราชชนกทรงศึกษาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และทรงสำเร็จการศึกษา ได้รับประกาศนียบัตรการสาธารณสุข Certificate of Public Health CPH จากสถาบัน MIT Massachusetts Institute of Technology ระหว่างนั้น สมเด็จพระบรมราชชนนีได้เสด็จไปศึกษาหลักสูตรเตรียมพยาบาลที่วิทยาลัยซิมมอนคอลเลจ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2465 ทั้งสองพระองค์เสด็จกลับกรุงเทพ เนื่องจากขณะนั้น สมเด็จพระราชปิตุจฉา กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พระเชษฐภคินีของสมเด็จพระบรมราชชนก ประชวรพระวักกะ และเสด็จออกไปรักษาพระองค์อย่างประเทศอังกฤษ และทรงพักฟื้นที่ประเทศฝรั่งเศส สมเด็จพระบรมราชชนก และสมเด็จพระบรมราชชนนีได้ตามเสด็จด้วย หลังจากสมเด็จพระบรมราชนกได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์ที่เมืองเอดินเบิร์ก แต่เนื่องจากอากาศหนาวจัดทำให้ทรงพระประชวรจึงต้องทรงเลิกเรียน ระหว่างนั้นสมเด็จพระบรมราชชนนีได้ประสูติพระราชธิดาพระองค์แรก คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ต่อมาทั้งสามพระองค์เสด็จกลับประเทศไทย ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2466 โดยสมเด็จพระบรมราชนกทรงรับราชการในกระทรวงธรรมการ ตำแหน่งอธิบดีกรมมหาวิทยาลัย พระองค์ตรากตรำทรงงานหนักเกินพระกำลัง ทำให้ทรงมีพระพลานามัยทรุดโทรม แพทย์ถวายความเห็นให้เสด็จไปรักษาพระองค์ในต่างประเทศ ในการเสด็จครั้งนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระราชธิดาได้ตามเสด็จไปประทับที่เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมัน ที่ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีได้ประสูติพระราชโอรสพระองค์แรก คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2468 ต่อมา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยพระราชโอรส พระราชธิดา ได้ตามเสด็จสมเด็จพระบรมราชนก ไปประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อทรงศึกษาวิชาการแพทย์ต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี้ พระโอรสพระองค์ที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชสมภพ ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ เมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ขณะที่ทรงศึกษาวิชาแพทย์ในปีสุดท้าย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระบรมราชนก ทรงประชวรโรคพระวกะกำเริบและพระโรคหวัด แต่ก็ทรงสามารถสอบไล่ได้ปริญญาแพทยศาสตร์ Doctor of Medicine ขั้นเกียรตินิยม ในปีพุทธศักราช 2471 หลังจากทรงสอบเสร็จ ทรงพระประชวรพระโรคไส้ติ่งอักเสบ ทรงต้องรับการผ่าตัด เมื่อหายจากพระอาการประชวร ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จนิวัตประเทศไทย พร้อมด้วยพระราชโอรส พระราชธิดา ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2471 โดยประทับที่พระตำหนักใหม่ ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในวังสระประทุมด้านถนนพญาไทในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2472 สมเด็จพระบรมราชนกทรงรับเชิญจากโรงพยาบาลแมคคอร์มิก จังหวัดเชียงใหม่ เสด็จไปทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นแพทย์ประจำบ้าน ต่อมาในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2472 ได้ทรงมีพระอาการประชวร และต้องประทับรักษาพระองค์ที่กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระบรมราชนก ประชวรอยู่เป็นเวลา 4 เดือน ก็สิ้นพระชน เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2472 เมื่อสมเด็จพระบรมราชนกสิ้นพระชน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระชนมายุเพียง 29 พรรษา ต้องทรงรับพระราชภาระ อบรมเลี้ยงดูพระราชโอรส พระราชธิดาทั้ง3พระองค์ ซึ่งยังทรงพระเยาว์ มีพระชนมายุเพียง 6 พรรษา 4 พรรษา และ 1 พรรษา 9 เดือนตามลำดับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงอบรมเลี้ยงดูพระราชโอรสพระราชธิดาอย่างใกล้ชิด ด้วยความเอาพระทัยใส่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเสวย บรรทม การศึกษาเล่าเรียน หรือเล่น โดยทรงเน้นเรื่องการอนามัย และการมีระเบียบวินัย เมื่อพระราชโอรสธิดาเจริญพระชนมายุขึ้น ก็โปรดให้ทรงเข้าศึกษาทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศตามลำดับ 1 ปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสละราชสมบัติ โดยทรงสละพระราชสิทธิในการแต่งตั้งผู้สืบราชสมบัติ และทรงเห็นควรว่าต้องให้เป็นไปตามกฎมนเทียนบาน ให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล พระโอรสองค์โตของสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงเป็นผู้สืบราชสันติวงศ์เป็นพระองค์ที่ 8 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล มีพระชนมายุเพียง 9 พรรษา และยังคงประทับณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต่อไปเพื่อทรงศึกษาต่อ ต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศไทย ในขณะนั้นทรงมีพระชนมายุครบ 20 พรรษา การเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยครั้งนี้ ทำให้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีต้องทรงประสบความโทมนัสอย่างใหญ่หลวง ในพระชนชีพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ต่อมาในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 สภาผู้แทนราษฎรกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระราชโอรสพระองค์ที่สอง ขึ้นครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ด้วยพระชนมายุเพียง 18 พรรษา โดยมีสมเด็จพระบรมราชชนนี รับพระราชภาระ ถวายอภิบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงพุทธศักราช 2490 ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชทรงเรียนรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยโลซานนั้น สมเด็จพระบรมราชชนนี ก็ได้ทรงลงทะเบียนเรียนแบบออดิต ที่มหาวิทยาลัยนี้ด้วย ทรงศึกษาวิชาปรัชญาวรรณคดีฝรั่งเศส ภาษาบาลี และสันสกฤต หลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ในปีพุทธศักราช 2493 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จกลับประเทศไทย ในปลายพุทธศักราช 2494 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ยังคงประทับที่โลซาน ในช่วงนี้ได้เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งคราว จนพุทธศักราช 2507 ได้เสด็จกลับมาประทับที่ประเทศไทย พร้อมกับเริ่มเสด็จประพาสหัวเมือง และเสด็จพระราชดำเนินออกเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ ทำให้ทรงทราบว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมาก มีสภาพความเป็นอยู่อย่างลำบาก และขาดโอกาสในการเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ จึงมีพระราชปณิธานในการช่วยเหลือ โดยเฉพาะในด้านการสาธารณสุข ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์พอสวขึ้น ในปีพุทธศักราช 2512 เบื้องต้นได้ใช้ทีมแพทย์และพยาบาลอาสาสมัครจากโรงพยาบาลแมคคอมิก และโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ร่วมกันออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรค แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ต่อมาได้มีการจัดตั้งจังหวัดหน่วยแพทย์อาสาขึ้น ตามจังหวัดต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารได้เข้าถึงการรักษาแพทย์แผนปัจจุบัน ในการออกหน่วยแพทย์แต่ละครั้ง สามารถทำให้ประชาชนที่เจ็บป่วย ได้รับการรักษา มีอาการดีขึ้น พ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ นอกจากด้านสาธารณสุขแล้ว ยังทรงให้ความสำคัญ ในด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชน ในพื้นที่ห่างไกล โดยทรงสนับสนุนและทรงอุปถัมภ์การดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งได้พระราชทานส่วนพระองค์ และเงินที่มีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนำไปจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพิ่มขึ้น เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนมากที่สุด และเสด็จไปทรงเยี่ยมกิจกรรมการเรียนการสอนโดยตลอด นอกจากนั้น สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระราชดำริ ในการดำเนินโครงการการพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมบนดอยตุง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันได้กลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนา สามารถลดปริมาณการปลูกพืชเสพติด และแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืน ในร่างพระราชอัธยาศัยและพระราชจริยวัตร สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โปรดการดำรงชีวิตที่เรียบง่าย โปรดการทรงงานด้วยพระองค์เอง ทรงใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เสมอ ทรงใช้จ่ายประหยัดเพื่อนำพระราชทรัพย์ ไปใช้ในกิจการกุศล ทรงเป็นคนเข้มแข็งและเป็นคนตรง ทรงเน้นการพึ่งตนเองและการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทรงยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตย ทรงใฝ่รู้ศึกษาวิชาการต่างๆมาตลอดพระชนชีพ ทรงเลื่อมใสศรัทธาและศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง ทรงฝึกสมาธิและไม่ทรงยึดถือในลาภ ยศ สรรเสริญ เคยมีรับสั่งว่า คนเราไม่ควรลืมตัว ไม่อวดดี ไม่ถือว่าตนเก่ง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จสวรรคต เมื่อวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 รวมพระชนมายุ 94 พรรษา 8 เดือน 27 วัน แม้ว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จะเสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้ว 25 ปี แต่ผลงานด้านการพัฒนามนุษย์ สังคม และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระองค์ ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยการส่งเสริมด้านการศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนั้น มีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสืบสานพระราชปณิธาน ส่วนงานด้านสาธารณสุข ได้รับการสานต่อจากสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสังวางควัฒนวรขัตติยราชนารี นับเป็นพระราชกรณียกิจที่ทรงคุณอันประเสริฐ แก่พสกนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน